นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกับคณะจำนวน165ท่านเป็นผู้เสนอ ก่อนที่จะให้ผู้เสนอ ญัตติ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรแถลงเหตุผลผมจะขอชี้แจง ตามความเข้าใจ กับท่านสมาชิกในบางข้อดังต่อไปนี้นะครับ ประการแรกในการอภิปรายของสมาชิก ก็จะนำ ความในหมวด 4 ส่วนที่ 3 การอภิปรายมาใช้บังคับโดยอนุโลมยกเว้นข้อ 67 ข้อ 69 ส่วนเฉพาะที่เกี่ยวกับการห้าม มิให้นำเอกสารใดๆมาอ่านที่ประชุมโดยไม่จำเป็นและห้ามมิให้นำวัตถุใดๆมาแสดงต่อที่ประชุม มาใช้บังคับตามข้อ บังคับที่178วรรค 2นะครับ สำหรับข้อบังคับ และรัฐธรรมนูญที่เกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นผมได้ให้กองการประชุม ได้พิมพ์แจกให้กับท่านสมาชิกทุกท่าน บนโต๊ะที่ท่าน นั่งอยู่แล้ว เพื่อประโยชน์แก่ท่านสมาชิกจะได้ใช้ประโยชน์ในการ ดำเนินการประชุมร่วมกันใน วันนี้ได้นะครับ การอภิปราย ผู้เสนอญัตติจะเป็นผู้มีสิทธิ์อภิปรายก่อนตามข้อบังคับที่178ประกอบข้อ66เมื่อผู้เสนอญัตติได้แถลงเหตุผลจบแล้ว ผมจะให้ผู้ เข้าชื่ออภิปรายได้อภิปรายตามลำดับต่อไป โดยที่ วิป ทั้งสองฝ่ายนะครับโดยเฉพาะวิปฝ่ายค้านนั้นจะเป็นผู้เสนอรายชื่อผู้ที่อภิปราย